เศษหนึ่งร้อยเก้าสิบสองส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงเล่มเก้าแรงเอ บวกจินชิต้องเดินทางไปเมืองตะวันตกอีกครั้งแต่บาดแผลของเขากลับมีเพียงแต่เมาเมาที่รับรู้ทำให้เธอตัดสินใจที่จะศึกษาการผ่าตัดคน เมาเมาจึงไปขอให้หลัวเหมินที่ไม่อยากให้เธอเป็นหมอรักษาคนช่วยสอนท่ามกลางความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกที่เป็นเหมือนการวิ่งไล่จับกันนางเอกได้ก้าวเข้าสู่การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ จากการที่จะเป็นเพียงแค่หมอยาเธอได้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่การเป็นหมอรักษาผู้คนอย่างแท้จริง การฝึกฝนลงมีดต่อซากสัตว์จึงเริ่มขึ้นในเวลาเดียวกันทางการเมืองเมืองทางตะวันตกก็มีแผนการอะไรบางอย่าง ทำให้พระเอกต้องเดินทางไปอย่างช่วยไม่ได้แถมคณะเดินทางนอกจากนางเอกแล้วยังมีพ่อของนางเอกที่อาจจะก่อปัญหาร่วมทางไปด้วยจึงทำให้เรื่องนี้มีความสนุกน่าสนใจและชวนติดตามแม้จะไม่มีเรื่องคดีใหญ่ๆเข้ามาก็ตาม แต่ก็ยังมีคดีเล็กๆน้อยๆให้ขบคิดแถมตอนท้ายยังมีฉากซึ้งๆให้ชวนฟินเข้ามาครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เมาเมา นางเอกที่ถูกจินชิพระเอกน้องชายองค์จักรพรรดิจริงๆเป็นลูกที่เกิดจากการสลับตัวกับน้องชายอุ้มเข้าไปในห้องพยายามเปลี่ยนเรื่องด้วยการทำบาดแผลที่เขาใช้ตราประทับธาตุประทับลงไปบนท้องให้แทน เมาเมาได้ใช้ช้อนลนไฟจัดการขูดบาดแผลที่เกิดจากตราประทับออก เพื่อฆ่าเชื้อในขณะที่จินชิกับงับลงบนไหล่เธอเพื่อไม่ให้ส่งเสียงออกมาเมาเมาจึงได้แต่ทำแผลต่อไปทั้งๆที่โดนมือโอบหลังเท่านั้น เมาเมาจะใช้การกลับไปที่ร้านยาในโรคุโชคังหอนางโลมในช่วงวันหยุดเป็นข้ออ้างเพื่อมารักษาแผลให้จินชิได้อย่างสะดวก แต่กลับถูกเหยา นางข้าหลวงเพื่อนนางเอกจะขอตามไปด้วย เพื่อหลบหน้าอาที่จะบังคับให้ไปดูตัวซึ่งทั้งเมาเมาและเอ็นเอ็นนางข้าหลวงเพื่อนนางเอกสาวรับใช้ของเหยา ต่างพยายามปฏิเสธไม่อยากให้เหยาไปที่นั่นเมาเมาจึงได้เสนอให้ไปยังบ้านราฮันลูกบุญธรรมพ่อนางเอก แทนซึ่งเอ็นเอ็นก็คิดว่าไม่เป็นไรเพราะราฮันสนใจแต่ผู้หญิงมีอายุราฮันที่มารับพวกเหย่ากับรู้เรื่องที่เมาเมาไปหาจินชิเมื่อคืนด้วยแต่กลับเข้าใจผิดคิดว่าจินชิไม่เก่งแทนทั้งรับปากจะปิดบังรากัน พ่อนางเอกที่ไม่อยู่ในเมืองหลวงให้เมาเมาจึงสงสัยว่าราฮันน่าจะร่วมมือกับจินชิในบางเรื่องแต่ทุกคนกลับคิดจะพาเมาเมาไปด้วยเพราะจะได้บอกคนอื่นว่าทั้งสองไปเที่ยวบ้านเพื่อน แต่โชคดีที่คนรับใช้ของจินชิมาตามเมาเมาไปดูอาการเขาเธอจึงรอดตัวไปแต่เมาเมายังย้ำเอ็นเอ็นให้ระวังราฮันไว้ก็ดีถึงแม้อีกฝ่ายรับปากว่าจะไม่ทำอะไร เอ็นเอ็นจึงเอาชะแลงที่เตรียมไว้สำหรับรับมือออกมาให้ดู เมาเมาไปรักษาจินชิยังตำหนักนอกโดยมีชุยเหลียนแม่นมพระเอกกับเกาซุ่นคนติดตามองค์จักรพรรดิรออยู่เมาเมาที่ต้องการน้ำแข็งก็ได้เชลสาวใช้ช่วยทุบน้ำแข็งอย่างคล่าวคล่องเตรียมให้เธอ พอเมาเมาเข้าไปรักษาแผลให้จินชิเธอเอาน้ำแข็งส่งให้เพื่อประคบแผล จินชิที่นั่งนิ่งตลอดจึงถามว่าไม่มีอย่างอื่นจะพูดหรือเมาเมาจึงถามเรื่องช่วยเหลียนกับเกาซุ่นจึงทราบว่า ช่วยเหลียนเป็นคนเตรียมตราประทับเหล็กให้ทำให้รู้ว่าช่วยเหลียนให้ความร่วมมือกับจินชิจนเดาความคิดช่วยเหลียนไม่ถูกส่วนเกาซุ่นก็มาตามคำสั่งองค์จักรพรรดิจึงไม่มีปัญหาอะไร เมาเมาได้แต่รักษาบาดแผลให้จินชิตามความรู้ที่มีของหมอย่าโดยบอกว่าทุกสามวันจะมาดูอาการให้ก่อนตัดสินใจบอกเขาว่าจะให้หลัวเหมินพ่อบุญธรรมนางเอกสอนวิธีผ่าตัดให้เพื่อใช้ในการรักษาจินชิ ซึ่งเขาก็ยอมรับแต่เมาเมายังคว้าคอเสื้อจินชิมาทั้งบอกว่าข้าไม่ยอมให้มีครั้งที่สองแล้วนะเจ้าคะ วันต่อมาหลัวเหมินได้พาเมาเมากลับไปที่คฤหาสน์ของรากันเพื่อเตรียมการสอนเธอซึ่งเหยาก็สนใจคิดจะเรียนด้วย ทำให้เอ็นเอ็นคิดเรียนด้วยอีกคนหลัวเหมินจึงรับปากจะทดสอบพวกเธอทั้งสามคนด้วยการพาไปเรือนแยกที่เคยอยู่ในอดีตทำให้เมาเมาที่มาที่นี่ครั้งแรกถึงกับตกใจถึงจำนวนหนังสือแพทย์มากมายที่เห็น ก่อนหลัวเหมินจะบอกว่าถ้าทั้งสามรับเนื้อหาในตำราคาดะได้จะได้รับการสั่งสอนก่อนจะกลับไปโดยทิ้งให้พวกเมาเมาค้นหาตำราคาดะเองเมาเมาเดาว่าตำราคาดะเป็นสิ่งสำคัญน่าจะไม่ใช่ใช้กระดาษราคาถูก เมื่อดูตำราที่เป็นม้วนกับไม่พบแต่จากด้วยนิสัยของหลัวเหมินไม่มีทางตั้งโจทย์ที่ไม่มีคำตอบหรือซ่อนมันไว้ในจุดที่มองไม่เห็นอย่างเด็ดขาดเมาเมาที่สำรวจสันหนังสือพบว่าเล่มที่มีเลขหนึ่งสอง ไอ ไอ หายไป พอถามรากันที่มาทานข้าวเที่ยงด้วยจึงรู้ว่าเรือนแยกนี้ถูกสร้างด้วยสถาปนิกประหลาดสมัยยังมีชีวิตอยู่ทุกคนจึงรู้ว่ามีกลไกหรือห้องลับซ่อนอยู่ด้วยความรู้ทางด้านอักษรของเหยา จึงค้นพบความลับบนตำราหน้าสุดท้ายของเล่ม หนึ่งสอง ไอ กับหน้าแรกของเล่ม หนึ่งสอง ไอ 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 ตีความหมายได้ว่าปากว้าเธอจึงล้มตู้หนังสือเมาเมากับ เอ็น เอ็น ที่ได้รับคำอธิบายจึงช่วยล้มตู้หนังสืออีกสองด้านลง พอมองดูสัญลักษณ์ที่อยู่บนกำแพงเมาเมาสามารถหาถึงเลขหนึ่งสอง ไอ ไอ บนกำแพงจึงกดลงไปก่อนจะพบเป็นลิ้นชักที่ซ่อนหนังสือ หนึ่งสอง ไอ ไอ ที่ทำจากหนังซึ่งถูกเขียนด้วยภาษาตะวันตก เมาเมาที่พออ่านภาษาตะวันตกได้ถึงกับหน้าซีดส่วนเหยาที่เห็นถึงภาพวาดถึงโครงสร้างภายในร่างกายมนุษย์ที่โดนชำแหละถึงกับตกใจ เมาเมาจึงเดาได้ถึงหนังสือเล่มนี้คือตำราคาดะที่ควรถูกซุกซ่อนไว้ เมาเมาที่ไปดูอาการจินชิเห็นเขามีสีหน้าที่หนักใจเพราะต้องเดินทางไปเมืองตะวันตกอีกครั้งมีเพียงเชลคนเดียวที่ไม่ได้มีสีหน้าหนักใจ เมาเมาจึงรู้ว่าเชลเป็นลูกสะใภ้ของเกาซุ่นระหว่างทำแผลเมาเมาทราบว่าที่จินชิต้องไปเป็นความต้องการขององค์จักรพรรดิกับพระชายาเกียคุโยตามคำเชิญของเกียคุโอพี่ชายพระชายาทำให้เมาเมาต้องเดินทางไปด้วยเธอจึงคิดจะเรียนวิธีรักษาบาดแผลจากหลัวเหมินโดยเร็ว เมาเมาถามถึงสาเหตุที่พระชายาให้จินชีเดินทางไปเมืองตะวันตก เขาจึงบอกเพราะเกียคุโอต้องการส่งบุตรสาวเข้าวังเมาเมาจึงยินดีด้วยกับจินชิที่จะแต่งงานแต่จินชิกลับคว้าศีรษะเมาเมาเข้ามาประชิดก่อนบอกว่า จะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อร่างกายเป็นแบบนี้ การที่จินชีเดินทางไปเมืองตะวันตก จึงเป็นการเลื่อนเวลาเข้าวังของหญิงสาวทั้งหลายออกไปหลายเดือนด้วย หลัวเหมินที่มาพบทุกคนได้บอกถึงตำราคาดะที่เขาเป็นคนเขียน และลงมือชำแหละศพด้วยตัวเอง โดยตั้งตามชื่อของหมอหลวงคนหนึ่งที่เป็นเชื้อพระวงศ์ได้ทำการผ่าตัดศพนักโทษมากมาย ก่อนจะผ่าตัดศพขององค์ชายที่เป็นลูกองค์จักรพรรดิจนสุดท้ายโดนลงโทษตำรา และความรู้ทั้งหมดโดนเผาไป อดีตพระจักรพรรดินีที่ทราบถึงวิชาการรักษาที่ถดถอยจึงได้ตัดสินใจส่งหลัวเหมินไปเรียนที่ต่างแดน ก็ยังไม่สามารถออกกฎหมายแก้ไขได้ถึงการผ่าศพ ซึ่งศพหญิงสาวคนสุดท้ายที่หลัวเหมินชำแหละและศึกษาวาดอยู่ในตำรากับเป็นอาจารย์ของเขาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด การที่ผู้หญิงจะเรียนแพทย์และการชำแหละศพอาจจะทำให้ต้องประสบปัญหาใหญ่ในภายหน้าได้ หลัวเหมินจึงบอกถ้ารับไม่ได้ ถ้าไม่มีใจจะทำก็ให้ลืมเรื่องนี้ไปซะ ก่อนจะนำตำราคาดักไปเมื่อเห็นทั้งสอง ไม่มีกะจิตกะใจ จะทำอะไรเมาเมาจึงต้องเป็นคนทำอาหารเอง พอราฮันกลับมากินอาหารด้วย เหยาได้ถามราฮันถึงความเห็นของเขา ราฮันจึงบอกว่าถึงความก้าวหน้าทางด้านแพทย์จะเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริม แต่การชำแหละศพเป็นสิ่งที่เปิดเผยไม่ได้ ถ้าคิดจะแต่งงานในอนาคตจะมีปัญหาทำให้เหยาไม่พอใจ ราฮันจึงพูดต่อไปว่าไม่ว่าเหยาหรือเอ็นเอ็นจะเลือกทางไหนก็น่าจะทำได้ดีทั้งสองทาง แต่ให้ทำในสิ่งที่ตนเองต้องการนั่นจึงเป็นสิ่งที่งดงามที่สุด เมาเมาที่รับหน้าที่ซักผ้าพันแผล พอเห็นพวกเหยานำชุดหมอหลวงมาซัก พบว่ามีตัวที่เปื้อนเลือดอยู่ จึงไปเอาหัวไชเท้ามาใช้ขจัดรอยเลือด พอหมอหลวงหลิวเห็นจึงใช้ให้เธอซักชุดของเขาอีก ห้าถึงหก ชุดด้วยเมาเมาที่ทราบว่า หมอหลวงหลิวเมื่อก่อนเคยช่วยชีวิตหลัวเหมินให้รอดจากการชำแหละศพในต่างแดน จึงซักให้โดยไม่ปฏิเสธแม้จะไม่พอใจอยู่บ้าง ก็ตามเหยากับเอ็นเอ็นจึงมาช่วยเมาเมาซัก ก่อนจะนำผ้าพันแผลไปต้ม ซึ่งเมาเมาสังเกตเห็นว่า นอกจากชุดของหมอหลวงหลิว แล้วคนที่เหลือเป็นหมอฝึกหัดทั้งหมด พอเมาเมาไปดูบันทึกพบว่า ไม่มีการผ่าตัดใดๆ เธอจึงเดาอะไรบางอย่างได้ ขณะที่เมาเมากำลังกลั่นแอลกอฮอล์อยู่ จินชิได้มาพบหมอหลวงหลิว เพื่อให้เตรียมหมอหลวงสำหรับเดินทางไปเมืองตะวันตกเพิ่มอีก สองถึงสาม คน ซึ่งหมอหลวงหลิวก็ได้ปฏิเสธเพราะมีหมอหลวงไม่พอก่อนทั้งสองจะรู้ว่าเมาเมาแอบฟังอยู่ เพราะเครื่องกลั่นไหม้ จินชิจึงได้กดดันหมอหลวงหลิว ให้ฝึกนางข้าหลวง ผู้ติดตามหมอหลวง เพราะได้รับการฝึกสอนเหมือนกัน และเมาเมายังมีความรู้เรื่องยามากกว่าหมอหลวงหลายคนอีก ซึ่งหมอหลวงหลิวก็ยังคงพยายามปฏิเสธ เมาเมาจึงออกไปแสดงตัวว่า เธอเป็นหมอยา จินชิจึงใช้อำนาจสั่งให้หมอหลวงหลิวฝึกสอนเมาเมาทำให้หมอหลวงหลิวไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้จะพยายามเลี่ยงคำไหว้วานของหลัวเหมินมาตลอดก็ตาม จินชิได้รับสารเร่งรัดจากเกียคุโอให้เดินทางไปเมืองตะวันตก แต่เขากลับสงสัยถึงสารที่ทำมาจากหนังอย่างดี ผิดกับเชือกที่เป็นเพียงกระดาษธรรมดา พอหยิบเชือกกระดาษขึ้นมาดูพบว่า มีตัวเลขซุกซ่อนไว้ ทำให้เขาสงสัยถึงตระกูลอีกที่เมื่อก่อน เคยมีอำนาจยิ่งใหญ่ทางเมืองตะวันตก แต่โดนล้มล้างไป เพราะข้อหากบฏ จึงถามหาถึงสาเหตุกับเกาซุ่น แต่เกาซุ่นก็ไม่ทราบเหมือนกัน เมาเมาได้ติดตามหมอหลวงฝึกหัดไปฝึกชำแหละไก่ เพื่อฝึกฝนพอเมาเมาสามารถผ่าเครื่องในมาวางเรียงกันได้อย่างสวยงาม ก็เจอสั่งให้นำกลับเข้าไปเย็บใส่ตัวไก่เหมือนเดิม พอผ่านแล้วจึงลงมือกับหมูและวัวตามลำดับ ก่อนจะได้รับหน้าที่ในการชำแหละซากหมี เหยาที่เห็นเมาเมาได้ออกไปฝึกพิเศษด้านนอก จึงตัดสินใจเช่นเดียวกันได้มาหาหมอหลวงหลิว เพื่อให้เธอได้ฝึกพิเศษด้วยหมอหลวงหลิว ก็ให้เธอไปที่ครัวเพื่อชำแหละไก่ก่อน เพราะเหยาไม่เคยจับมีดมาก่อน ซึ่งเหยาก็ตัดสินใจจะทำ แม้จะต้องชำแหละไก่เป็นๆก็ตาม ในขณะที่ เอ็น เอ็น กับรู้สึกสับสน ซึ่งเมาเมาที่เห็นแก่ของกิน จึงโดน เอ็น เอ็น บังคับ ให้ช่วยสอนเหยาที่ไม่ฟังตน ซึ่งเหยาก็ยอมทำตาม และไม่ยอมตัดใจจากเส้นทางการเป็นหมอหลวง แม้จะรู้ดีถึงความยากลำบากของมัน หมอหลวงหลิวได้พาเมาเมากับหมอหลวงฝึกหัดไปห้องเก็บศพเพื่อดูการชำแหละศพนักโทษก่อนถามถึงสาเหตุการตายเมาเมาที่เห็นตับมีสีผิดปกติจึงเดาว่าอีกฝ่ายน่าจะเสียชีวิตเพราะดีซ่านถึงหมอหลวงหลิวจะให้ผ่าน แต่กลับเฉลยว่าเป็นเพราะดื่มเหล้าหนักจนตับมีอาการผิดปกติและฆ่าคนตายระหว่างเมาจึงโดนโทษประหารจินชิถามเรื่องของบาเรียวลูกชายเกาซุนกับเชลบาเรียวจึงบอกว่าเป็นการแต่งงานที่แม่กับหมาเมย พี่สาวหาให้เขายังบอกถึงวิธีรับมือกับเชลให้ลองถามหมาเหมยดูพอหมาเหมยที่กลับมาสงสัยจินชิจึงเปลี่ยนไปถามเรื่องตัวเลขแทนหมาเหมยจึงนำคำตอบที่ได้จากราฮันมาให้ ถึงจำนวนข้าวสาลีที่รายงานมามากกว่ายอดจริงจึงสงสัยราฮันยังบอกที่ตรวจสอบพบเพราะเป็นสัญลักษณ์ของลกซุนกุนซือของรากันจินชิจึงให้หมาเมยตรวจสอบลกซุนที่มีคนใช้เส้นสายฝากเข้ามาทำงานดู หมาเหมยที่ตรวจสอบเอกสารจึงทราบว่าคนที่จะไปเมืองตะวันตกกับจินชิกับมีรากันเป็นผู้ควบคุมขุนนางฝ่ายบูจึงตกใจกลัวอีกฝ่ายจะแทงจินชิเสียเองซึ่งจินชิก็หนักใจได้แต่ให้เมาเมาเป็นคนคอยควบคุมรากันแทน หลังจากการชำแหละศพเมาเมาก็ได้เข้าร่วมประชุมคัดเลือกคนที่จะเดินทางไปเมืองตะวันตกแต่กลับมีหมอหลวงระดับกลางสงสัยที่มีนางข้าหลวงอย่างเมาเมาเข้าร่วมด้วย หมอหลวงหลิวจึงบอกว่าเมาเมาได้รับเลือกเพราะเชี่ยวชาญเรื่องปรุงยาจึงมีความจำเป็นแต่เมื่อหมอหลวงระดับกลางคนนั้นยังแสดงท่าทีไม่ยอมรับหมอหลวงหลิวจึงบอกว่าการเดินทางครั้งนี้มีรากันไปด้วยทำให้ทุกคนตกใจและนิ่งเงียบไป ส่วนเมาเมาที่ได้ยินถึงกับอ้าปากค้างพอรู้ว่าจินชิรู้อยู่ก่อนแล้ว จึงรู้สึกอีกฝ่ายเหมือนไส้เดือนเมาเมาได้ไปแจ้งเรื่องการเดินทางให้กับทุกคนทราบโดยคนที่โรคุโชคังก็ไม่ได้ตกใจอะไร พอกลับไปถึงที่พักเมาเมาพบเหยากำลังฝึกใช้มีดอยู่พอเจอเอ็นเอ็นมองมาเธอจึงไม่คิดจะบอกอะไรตอนนี้แต่นางกำนันคนอื่นที่ได้ยินจึงมาถามเรื่องเธอเดินทางไปเมืองตะวันตก ทำให้เหยาตกใจจนเผลอทำมีดบาด พอเอ็นเอ็นทำแผลเสร็จเหยาจึงได้มอบตำราแพทย์ที่คัดลอกจากห้องของหลัวเหมินให้เมาเมาอ่านค่าเวลาระหว่างเดินทางท่ามกลางเอ็นเอ็นที่คอยเชียร์ให้กำลังใจเหยามอบตำราให้เมาเมา เมาเมาเดินทางด้วยเรือลำเดียวกันกับจินชิโดยเธอได้พบหมอเก๊ขันทีที่โดนบังคับให้โกนหนวดร่วมเดินทางอยู่ในเรือด้วย โดยทั้งสองต้องพักห้องเดียวกันพอถึงเวลาไปตรวจจินชิ จินชิก็ได้ชมหมอเก๊ในยามที่โกนหนวดดูดีทำให้หมอเก๊ประทับใจ และพอจินชิเรียกอีกฝ่ายว่าท่านหมอแทนชื่อยิ่งทำให้หมอเก๊ยิ่งชอบใจก่อนเมาเมาจะรับหน้าที่ตรวจนางกำนันที่เหลืออยู่เป็นข้ออ้างโดยมีช่วยเหลียน เชลและนางกำนันวัยกลางคนอีกคนซึ่งก็คือเถาเหมยเมียเกาซุ่นอยู่ด้วยพอเมาเมาได้ตรวจเถาเหมยเสร็จก็ได้พบบ้าเรียวที่โดนบังคับให้ออกมาทักทายอีกคนจนโรคกระเพาะกำเริบต้องกลับไปนอนต่อ พอเมาเมาไปตรวจอาการจินชิต่อจินชิได้มอบอัมพันทะเล อัมพันขี้วานให้เมาเมาเป็นการขอโทษที่หลอกใช้เธอควบคุมรากัน เธอจึงเดาว่าการที่เขาให้หมอเก๊โกนหนวดและเรียกอีกฝ่ายว่าท่านหมอเพื่อเป็นการหลอกรากันที่จำหน้าคนไม่ได้ยกเว้นนางเอกกับแม่ให้เข้าใจผิดว่าหลัวเหมินมาด้วย และก็กะจะเจตนาหลอกเกียคูโอในเวลาเดียวกันด้วย และการที่จินชิให้เมาเมามาด้วยเป็นการปกป้องเธอจากศัตรูของรากันที่มีอยู่อย่างมากมายในเมืองหลวงจึงทำเอาเมาเมาต้องรู้สึกหนักใจ ก่อนจะเดินออกไปหลังตรวจอาการเสร็จเมาเมาได้รับแจ้งจากเชลให้ทำหน้าที่คนชิมอาหารสำหรับงานเลี้ยงเจริญสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างเดินทางโดยเชลได้นำเห็ดหอมมาหลอกล่อด้วยเมาเมาจึงตกลง พอถึงเวลาเชลซึ่งรับหน้าที่เป็นคนชิมอาหารก็ได้มารับเมาเมาและริฮาคุนายทหารที่ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มครองไปด้วยพอเชลอธิบายเนื้อหาของงานเสร็จเมาเมาจึงขอรับหน้าที่ชิมอาหารให้จินชิเชลจึงชิมอาหารให้รากัน เมาเมาจึงรู้ว่าเชลมีความรู้เรื่องพิษและมือที่ว่องไว แต่ไม่คิดเดาถึงความลับของเชลก่อนทุกคนจะเลือกไปทำอะไรตามใจชอบค่าเวลา งานเลี้ยงจบลงอย่างปลอดภัยไม่มีปัญหาอะไร นอกจากเชลที่ทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยจนอิ่มหนำแทนที่จะเป็นแค่การชิมอาหารเท่านั้น ก่อนเมาเมาจะไปค้างที่จวนรับรองแต่วันต่อมาริฮาคุกลับมารายงานว่าหมอเกได้หายตัวไป เมาเมาจึงคิดกลับไปดูที่เรือ ซึ่งเชลก็สนับสนุนแต่รากันที่แอบตามมาจะไปด้วยเมาเมาที่ไม่สามารถสลัดอีกฝ่ายได้จึงได้แต่พารากันกับผู้ช่วยไปด้วยพอไปสอบถามจึงทราบว่า หมอเก๊ที่ทำกุญแจตกจนเข้าห้องไม่ได้แล้วถูกคนเข้าใจผิดว่าเป็นคนงานแล้วใช้ไปซื้อสบู่ระหว่างติดตามหาตัวหมอเก๊รากันได้แต่ชวนเมาเมาเดินชมตลาดไปมาด้านเชลก็ฉวยจังหวะหาของกินโดยให้ผู้ช่วยรากันจ่ายเงินให้ เมาเมาได้แต่ทำเป็นไม่สนใจทั้งสองพอพวกเมาเมาไปตามถึงร้านสบู่พบว่าสบู่ขาดตลาดเพราะไฟไหม้โรงงานพอไปถึงโรงงานก็พบหมอเก๊กลายเป็นผู้ต้องสงสัยเผาโรงงานเพราะเกิดไฟไหม้ใกล้ๆจุดที่เขาอยู่พอดี เมาเมาที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุจึงเดาว่าไฟไหม้เกิดจากถังขยะที่มีน้ำมันจากการทำสบู่ถูกจุดขึ้นโดยผงของของทอดที่กินเหลือซึ่งทิ้งลงในถังขยะ เมาเมาจึงทำการทดสอบให้ทุกคนดู โดยมีเชลคอยช่วยเหลือและเพื่อให้เกิดไฟไหม้เร็วขึ้นเมาเมาจึงให้เชลแอบใส่ฉนวนจุดไฟเข้าไปด้วยแต่ถึงไฟจะถูกจุดติดก็ยังมีบางคนไม่ยอมรับรากันที่แยกแยะหน้าผู้คนไม่ออกกับสามารถอาศัยการกระพริบตา การเต้นของหัวใจและเหงื่อออกแยกแยะได้ว่ามีคนโกหกจึงจับได้ว่าช่างคนหนึ่งแอบสูบบุหรี่พอดีหมอเก๊จึงพ้นผิดเมาเมาจึงเรียกร้องให้ขายสบู่ให้พวกเธอในราคาปกติ จินชิได้ตามเมาเมาไปพบแต่เมาเมากับต้องรอก่อน เพราะมีแขกมาพบจินชิซึ่งคืออดีตพระสนมฟุโย ที่แกล้งละเมอเต้นบนกำแพงที่กำลังตั้งท้องได้มาขอบคุณจินชิที่ช่วยให้เธอสมหวังและกลับยังบ้านเกิดได้ทำให้เมาเมาที่เคยสืบคดีฟุโยทราบถึงการสืบของเธอ ทำให้อีกฝ่ายมีความสุขจินชิพาเมาเมาออกไปยังนอกระเบียงกันสองคนแต่เมาเมาไม่พอใจจินชิที่มักรับเรื่องราวยุ่งยากต่างๆมาเช่นการพาหมอเก๊มาเพื่อปกป้องเธอการจัดการเรื่องวังหลังจึงบอกว่า ถึงไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ เวลาถูกคนอื่นใช้ประโยชน์ แต่ความเกรงใจครึ่งครึ่งกลางกลางนั้น น่ารำคาญยิ่งกว่า ถ้าเป็นภาระของใครข้ายอมถูกใช้เป็นเครื่องมือดีกว่า ความลังเลของท่านคือความลังเลของประเทศ ความลังเลเพียงชั่วครู่อาจฆ่าผู้คนนับหมื่นได้ อย่างไรก็ต้องเสียใจภายหลังอยู่ดี กรุณาเลือกเส้นทางที่เดินตรงไปตรงมา โดยปราศจากความลังเลด้วยเจ้าค่ะ ถ้าจะใช้ก็ใช้ให้เต็มที่อย่าถ้าไม่ใช้ก็ไร้ค่าเจ้าค่ะ เพราะเมาเมาไม่พอใจที่เขาเป็นเหมือนกับหลัวเหมินที่เสียสละตัวเองเพื่อทุกสิ่งเหมือนคนโง่ โลภมากเพื่อตนเองบ้างก็ได้ แต่กับอดทนเอาไว้อดทนต่อทุกสิ่งสิ่งที่ได้ตอบแทนมา คือร่างกายและจิตใจที่ถูกบั่นทอนจนโรยรา กลายเป็นคนที่ทำอะไรโดยตัดใจจากความหวังตั้งแต่ต้น เมาเมาพูดต่อไปอีกว่า อย่าทำอะไรเหมือนที่เอาตราประทับแนบตัวอีกเจ้าค่ะ จินชิที่ตอบรับจึงพูดว่า งั้นให้ข้าเติมพลังหน่อย เขาขอให้เมาเมาช่วยตบเขาแทนการกอด เมาเมาจึงต้องตบลงไปจนแก้มแดงก่อน เธอจะใช้คาถาที่พี่หญิงปะหลิง นางคณิกา ร่ายบ่อยครั้ง จรดริมฝีปากลงไปบนแก้มแดงแดงอย่างแผ่วเบา ริมฝีปากนั้นเย็นกว่าปลายนิ้ว รู้สึกถึงอุณหภูมิของแก้มได้ดีกว่า แต่ใบหน้าโดยรวมของจินชิกับแดงขึ้น เขากลับบอกว่า ขออีกข้างด้วย พร้อมทั้งหันแก้มขวาที่มีแผลมา เมาเมาที่หรี่ตาค้อนใส่ตอบว่า ไม่เอาเจ้าค่ะ เมาเมาอดรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ที่เธอปลอบชินจิเหมือนปลอบเด็กคนหนึ่ง ส่วนเชลยังคงรายงานถึงสถานการณ์หลังจากไปถึงเมืองตะวันตกให้เมาเมาทราบ ต้องทำเช่น ไรบ้าง ทั้งยังบอกว่า ถ้ามีอะไรก็มาหาได้ ยกเว้นตอนกลางคืน เพราะโดนกดดันให้มีทายาทเพิ่ม ก่อนกลับเชลได้บอกเมาเมาว่า จะที่ย่านเริงรมย์หรือที่วังหลวง มนุษย์ล้วนโป้ปดกันทั้งสิ้น ที่เมืองตะวันตกเองก็มีคนตลบตะแลงอยู่มาก ระวังตัวด้วยเจ้าค่ะ แล้วเรื่องครั้งนี้ข้าจะเงียบไว้เจ้าค่ะ เมาเมาส่ายหน้าตาลอกแลกนึกว่า เรื่องครั้งนี้นี่ หมายถึงเรื่องอะไร